มากันแล้วครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับผม กลับมาอีกครั้งนะฮะ หมายมันต้องซ้ำครับ หมายนี้มันต้องซ้ำครับผม กับกบนี่ฮะ กบยางใจดำนะฮะ <laughs> ไม่รู้นะฮะกบอะไรครับ เดี๋ยวให้ดูโลโก้ ของมันมียี่ห้ออยู่แล้ว เดี๋ยวให้เพื่อนดูนะครับผมใจเย็นนะครับ เมื่อกี้มาตีไปแล้วครับแป๊บหนึ่งครับผม รู้ไหมเกิดอะไรขึ้น ผมลืม memory กล้องครับ คือผมอัดแล้วผมก็พูดคนเดียวครับผมทั้งๆที่ไม่ได้มีการบันทึกภาพนะฮะ เดี๋ยวนะฮะ ผมจะให้เพื่อนๆดูนะครับผม พูดนะฮะ ดูยาดูไม้ไปก่อนนะ นี่ครับผม แอเรีย แอร์ไลน์ป่ะ แอร์ไลน์นะฮะ เห็นไหม มืออยู่ไหนเนี่ย แอร์ไลน์นะฮะ ของ อะไร โอคลิกเหรอ ดีนะฮะ แต่ราคาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ราคาแรงอยู่นะ ราคาแรงเหมือนกันนะฮะ ตีง่าย ได้ปลาดีโอเค ได้มาแล้วนะฮะ ถือว่าประสบความสำเร็จนะฮะ เหยื่อตัวนี้นะฮะ พิเทคคอบบ้าครับผม โปรโมทให้เขาหน่อย ของเขาดีนะฮะ ราคาย่อมเยามาก ลูกปืนนี่แบบ โอ้โห นึกว่า M16 ครับ ไม่รู้จะเยอะไปไหนนะ คือใช้งานครับผม ใช้งาน เอาใช้งานได้พอใจ ตรงตามงบประมาณที่มีลุยกันครับผม วันนี้นะฮะ ดูสิจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า กลับมาอีก นั่นไง เป็นไงครับเพื่อนๆ โอ้โห ตบนะฮะ โดนตบแล้วฮะ ไม้แรกก็โดนตบเลยนะฮะ ไม้แรกโดนตบเลยนะฮะ คือใจคอพี่เขาจะกินแหละฮะ แต่ว่า เหยื่อเราใหญ่ฮะ เรามาคัดไซส์แล้ววันนี้ฮะ ทำมา4 ขีด ไม่โดนเราแน่นอน แต่ก็ไม่แน่นะ หิวหิวนะฮะ จะกินนะฮะ ธรรมชาติอะปลาจะกินอะ ลมค่อนข้างแปรปรวนนะวันนี้ ไม้แรกเราก็เขียวไปเลยนะฮะ อากาศดีครับไม่ร้อนมากครับ แต่เมื่อกลางวันร้อนร้อน ตอนนี้เริ่มสักบ่าย 4 โมงแล้ว เอาแล้วเพื่อนๆ เอาแล้ว เอาอีกแล้ว จะปล่อยหรือจะคายครับ อยู่ไหม อยู่ไหม ตัดสินใจแล้วฮะ ลองดูนะฮะ เดี๋ยวขอเช็คก่อน ขอเช็คก่อน ขอเช็คอีกทีนะฮะ เดี๋ยวรถมา ตัดสินใจนะฮะเรียบร้อยครับเพื่อนๆเรียบร้อยครับผม โอ้โห เต็มคอครับตัวปลาจะกินนะครับผมบอกแล้ว ปลาจะกินใหญ่แค่ไหนก็กินนะฮะโอ้โห โอ้โหเป็นไงล่ะเพื่อนๆ โอ้ยหมายนี้มันสุดยอด ผมบอกเลยฮะการดูหมายนะฮะสำคัญนะฮะ ประสบการณ์นะฮะเท่านั้นเลยนะฮะ สอนกันไม่ได้นะครับต้องเรียนรู้กันด้วยตนเองนะครับผม เชื่อว่ามีนะฮะมันก็ต้องมีครับผมแต่บางทีมันก็ไม่มีนะฮะ โอเค ลุดโอเคเพื่อน รอดไหมเฮ้ยดิ้นอยู่ฮะ โอเคครับเราปล่อยนะฮะตัวแค่นี้นะฮะน่าจะรอดครับ มาแล้วครับเพื่อนๆ โอเคครับผม ของดีนะฮะ โอ้โหน้ำสุกน้ำสะอาดหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย เรียบร้อยครับผมหนึ่งแต้มครับ สุดยอดนะฮะ ของโคตรดีครับผม ต้องจับจังหวะเอานะเพื่อนๆ ถ้าใครใช้เหยื่อรุ่นนี้นะไปหาซื้อใช้เอานะฮะ ผมจะแพ็คหนึ่งจะแถมหนึ่งตะขอหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็กบ3ตัวนะครับเพื่อนๆ อย่าส่งนานนะผมเตือนก่อน ถ้าโดนนี่ปลาเขากินอย่างเดียวนะ โอเค ไปกันต่อครับ นี่เรามาเอาไซส์ใหญ่ฮะพี่เป้เขาไม่เอาครับ วันนี้เราลงคลิปบ่อยนะฮะช่วงนี้นะฮะ ว่างเราเป็นทำคลิปเลยนะฮะ วันละเล็กๆน้อยๆนะครับผมสะสมไปเรื่อยๆนะครับ ผม subscribe ยังไม่ถึง20คนเลย <laughs> ไม่เป็นไรครับทำเพื่อความสนุก สมองได้คิดอะไรใหม่ๆนะฮะ เอาละฮะ เราจะกลับด้านตีนะฮะเดี๋ยวเราตีตรงนี้ให้ยับก่อน ตีตรงนี้ให้ยับก่อน อยากเจอตูมใหญ่ๆมากเลย อยากเจอตูมใหญ่ๆสักตูมหนึ่ง เอาแล้วเอาแล้วเพื่อนๆเห็นไหม หน้ากล้องเลยหน้ากล้องหน้ากล้องเลย มีไซส์ครับมีไซส์ครับ มีไซส์ครับโอ้ยหลุดครับโอ้โห อะไรเนี่ย โอ้ปั๊มแล้วนะ สุดยอดครับผม โอ้ยไม่กล้าส่งนานกลัวกลืนแบบเมื่อตะกี้นะฮะ แต่เมื่อกี้มันไม่ได้เกี่ยวเหงือกครับมันเกี่ยวแค่ช่วงปาก เกี่ยวช่วงลิ้นอะปลาช่อนไม่ตายนะฮะ มันล่าวันนี้ ความมันเกิดครับผม เอาละเพื่อนๆเดี๋ยวประกอบซ่อมก่อน ใช้ให้มันพังเป็นตัวๆไปฮะ <laughs> โอเค เดี๋ยวนะซ่อน แต่ว่าเมื่อกี้ก็ถือว่าเข้าปากแล้วฮะ แต่ไซส์ไม่ใหญ่ครับไซส์พอๆกันหมดเลย นี่จะขึ้นฝั่งอยู่แล้ว คือแรงเขาดีเบรกเราอ่อนเนี่ย ต้องกินอย่างนี้ฮะ แต่ไม่รู้ในกล้องจะเห็นหรือเปล่าเมื่อกี้เหมือนกล้องแง่นๆกดต่ำแล้ว โฟกัส ตรงนี้อย่างเดียวแล้ว โอ้โหค่าปั๊ม นั่นแหละ อย่างนี้นะ หมายอย่างนี้ ที่เขาซ่อนตัวอยู่บนผิวน้ำนี่แหละฮะ หลบ จัดเลยฮะวันนี้ บอกเลย เมื่อวานว่ามันแล้วฮะวันนี้ อีกหนึ่งรูปแบบฮะ เมื่อกี้แบบ สวยมากเลยอ่ะ ขึ้นมาตีแล้วก็ม้วนลงไป แต่ว่าจังหวะเบรกเราอ่อนนะ ไม่ทะลุ อาจจะไม่ทะลุถ้าทะลุต้องคล้องแล้ว คือจะขึ้นบกอยู่แล้วแหละ หลุด ปลาขึ้นนะ ไม่รู้ปลาอะไรอ่ะเราคิดเป็นปลาช่อนไว้ก่อน ขึ้นหายใจหายคอ ถ้าใช่นี่หล่อเลยนะเมื่อกี้ <laughs> ถ้ากัดขึ้นมานี่โอ้โห ย้ำไปเรื่อยๆฮะ เอาแล้วครับโดนแล้วอยู่ไหม อยู่ไหมอยู่ไหมอยู่ไหม โดนแล้วโดนแล้ว รถมาไม่กล้าวัดเดี๋ยวลองวัดดูนะ อ้าวอยู่ครับอยู่ครับผม อยู่ครับเพื่อนๆไซส์เดียวกันหมดเลยโอ้ มันต้องอย่างนี้สิ มันต้องอย่างนี้สิ สุดจริง โอ้สุดยอดเลยนะฮะ โอ้ย ไซส์ดีเลยนะฮะ นี่โอ้ย เพื่อนๆ สุดจริงฮะหมายนี้ฮะ บอกเลย เราปลดก่อน ตรงนี้ปล่อยหมดครับ จัดครับผมไซส์พอกับเมื่อวานเลยนะเพื่อนๆ ไซส์พอกับเมื่อวานเลยนะ ไปเลย ไป โอเค สุดจริงครับวันนี้ครับ ตัวแล้วเนี่ย3จัดไปแล้ว3นะครับเพื่อนๆ จัดไปแล้ว3นะนี่ปล่อยนี่ให้ไปทำพันเลยนะ